เท่าไหร่อ่ะ
600ดิ
600จะขายได้วันนี้
ขายได้ มีแบ่งให้มีกินเลยนะเนี่ย
มีกี่องค์ครับ
มี5 องค์
องค์ละ100ได้ไหม ยกกับพี่ราคายก เนื้อเขียวเหนียวซับ องค์ละ200แล้วกันพี่
ร้อยจ้า
มันจะได้เสียกันนั่นแหละ พอได้เลยดิ อีกคำนึง องค์ละ300แล้วกัน
ได้400
300แค่กี่องค์นะ65 องค์ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่ 4 24เศษฝากแล้วกัน24,000พี่ครับ โอเคนะครับ
โอเคเรื่อง
ได้พี่
อะไรสีเขียววะ
เอาเขียวเหนียวซับ
โอ้ในวัดราชนัดดาเนี่ย
ได้
เขียวเหนียวซับอะไรครับเนี่ย
ซับ 1,000ได้ไหมพี่
พระเล่นหลักร้อย
ถ้าเปิด ต่อได้ต่อได้
400ได้ไหมเอาได้เท่าไหร่
เอา500แล้วกันพี่
500อ่ะ
500นะเอาหมดไหม
เอาใส่ถุง อะไรหมดวะ
เนี่ยมีในนี้อีก
เอ้ามีเหรอ
เอามีดิซื้อองค์เดียวไม่เป็นหรอก
เฮ้ยแท้ป่ะนี่
นี่ เอาเหมาพระว่านมาพี่เอ๊
ตกใจเลยเห็นเยอะขนาดนี้เจ้าของมีกี่องค์
65 องค์พี่
องค์ละ400ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราจบราคากันแล้ว
เหรอ โอ
เอาละเอาปัดเศษให้แล้วกัน
้ เท่าไหร่
32,000
32,000โอเค
ที่เดิมครับพี่
เข้ายังเลย เข้ายัง โอนไปแล้วนะโอเคครับครับ
เอาแล้วพี่ โอเคครับ